คือบางคนอาจจะเจอแบบว่าเฮ้ยความรักเราแบบอุ้ยอีกแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแต่พี่จะรู้สึกว่าไม่ก็ฉันก็มีสิทธิ์เลือกถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็หยุด
แน่นอนทำไมต้องให้ผู้หญิงนะคะผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยอย่าให้ผู้ชายเลือกเราต้องมีสิทธิ์เลือกนะคะเราชีวิตเราก็ชีวิตหนึ่งเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอย่างเช่นเดียวกันผู้ชายเขาก็ต้องอยากจะได้ผู้หญิงที่ดีที่สุดเช่นกันถ้าคุณไปยอมให้เขาเป็นฝ่ายเลือกอ่ะ
ค่ะ
ยากใช่ไหมคะเป็นตัวเลือกของเขาเนี่ยยากและยิ่งยุคนี้เนี่ย เขาจะคัดแบบเจ๋งๆเท่านั้นน่ะใช่ไหมผู้ชายดีๆมีอยู่สักกี่คนนะคะไม่ต้องไปใฝ่อะไรอะทำตัวเองอะให้มันแบบสตรองแข็งแรงมีเงินมีบ้านอะไรของตัวเองอะเคารพตัวเองก่อนถ้าคุณเคารพตัวเองแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ต้องเคารพคุณกัน
ความเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบพี่
ค่ะ ค่ะ
ดี้คาดหวังอะไรกับลูกทั้งสองบ้างคะ
โอ้ยไม่คาดหวังอะไรเลยค่ะทุกวันนี้นะคะคือแบบว่าถ้าไปคาดหวังอะไรมากแล้วเนี่ยจะเครียดบางทีเราก็ดูนะโอ้โหคนนี้มันหนุ่มน้อยร้อยล้านอันนี้นี่ทำไมลูกเราแบบไม่นั่นเลยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยไอ้เรื่องที่ดิฉันอยากได้สิทธิ์บินน่ะลูกดิฉันก็ไปเป็นสจ๊วตให้ดิฉันแล้ว
ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสเอาสิทธิ์บินแล
ไม่ต้องจดทะเบียนกับ้ใครแล้วฉันก็แบบว่าฉันก็เกาะปีกลูกได้แล้วอันนี้ก็นี่แค่นี้ก็ภาคภูมิใจของแม่แล้ว
ว
พูดถึงลูกกันเยอะแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องให้พื้นที่กับเขาเพื่อความยุติธรรมซะหน่อย ให้เขาพูดถึงแม่บ้างดีกว่าครับ
ค่ะ ต่อให้มีเมาแล้วฉันรู้เหรอ
สวัสดีครับเดย์นะครับ
คนเล็กค่ะ 190
ก็คำถามที่ว่าคุณแม่สตรองขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็ต้องให้คุณแม่คะแนนเต็มไปเลยนะครับ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่สตรองทั้งร่างกายนะครับ ก็คือดูแลตัวเองดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่สตรองในเรื่องของจิตใจนะครับ คือไม่ว่าคุณแม่เนี่ยจะผ่าน อุปสรรคในชีวิตอะไรต่างๆ นานามาเนี่ยเขาก็ ทำได้ดีเสมอนะครับ เขาผ่านมาได้ดี ในเรื่องของชีวิตก็คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบน้อยหรือขาดอะไรเลย ที่ผ่านมาคือคุณแม่ทำได้ดีมากๆแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะชื่นชมยังไงแค่นี้ก็แบบขอบคุณมากๆอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คุณแม่ก็ อายุเยอะแล้ว ก็อยากให้คุณแม่เนี่ยใช้ชีวิตให้เต็มที่นะครับ อยากทำอะไรทำเลยออกไปแบบว่าใช้ชีวิตให้สนุกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับ เพราะว่าลูกชายเนี่ยดูแลตัวเองได้แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องบ่นมากๆนะครับ รักคุณแม่มากๆนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อบัฟนะครับผม เป็นลูกของคุณแม่ดี้นะครับ
อันนี้สจ๊วต
คุณแม่เป็นคนสตรองมากคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับ เช่นการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของประเทศนี้ <laughs> เรารับรู้ได้ว่าเฮ้ยคุณแม่ตั้งใจเลี้ยงดูเรานะเฮ้ยการที่มีลูกชายสองคนเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเลี้ยงยากลูก อาจจะรู้สึกว่าเท่ากันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับบ้านนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณแม่เขาจะมีเทคนิคในการเลี้ยงดูที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเท่ากันนะ เราไม่ได้มากหรือไม่ได้น้อยไปกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากบอกอะไรคุณแม่เราอยากจะบอกว่าเรารักแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณแม่มากๆนะฮะอยากให้คุณแม่รักษาสุขภาพ แล้วก็ความสดใสแบบนี้ไว้นะฮะถ้ามีอะไรยังไงเราก็คุยกันได้เสมอครับผม
โหรูปหล่อทั้งคู่ แล้วจะบอกว่าอาจจะเป็นว่าพี่ดี้ดูเด็กด้วยมั้งคะดูเหมือนเป็นพี่น้องจริงๆคือดูไม่ได้เป็นดูเป็นคุณแม่คุณลูกเนาะ
เออ ดูแบบซิ่งไปด้วยกันได้อ่ะ
ไปด้วยกันไปเที่ยวเขาบางทีก็บินก็ไปอยู่ห้องเดียวกันอะไรเงี้ยติดปีกลูก
ค่ะ
แต่เหมือนได้รับเชื้อความอารมณ์ดีจากแม่มาอยู่เหมือนกันนะ
บิน อารมณ์ดีค่ะบ้านนี้
ค่ะ
อยากบอกอะไรกับเขาซึ่งตอนนี้นั่งดูอยู่ด้วยแน่นอน
โอ้ยไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะมันก็แบบว่าขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเป็นคนที่ เราเข้าใจกันมาโดยตลอดอาจจะมีแบบว่าเถียงถึงอะไรกันบ้างแต่ว่าลูกก็เป็นเด็กที่ ไม่เกเรอันนี้สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นพื้นฐานจิตใจดีซึ่งทำให้เราแบบคุยกันรู้เรื่อง
ในฐานะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวรุ่นแรกๆของประเทศนี้รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
ค่ะ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง <laughs>